สวัสดีครับผม Makumiks นะครับผมก็ตามชื่อคลิปเลยนะครับผมวันนี้เราจะมาอธิบายเกี่ยวกับเรื่องหมากรุกเซนานะครับผมว่าเราควรเลือกใครดีเนาะในเกม Seven Knights Re:BIRTH นะครับผมก็หมากรุกเซนาเป็นระบบที่เพิ่งมาในอัปเดตล่าสุดนี้นะครับผมก็อยู่ในห้องงานฝีมือเนาะเราก็สามารถที่จะปลดล็อกหมากรุกเซนาขึ้นมาได้นั่นเองนะครับผมโดยที่ในการเล่นหมากรุกเซนานะครับผมเราก็สามารถเลือกตัวที่เราอยากจะได้นะครับผมซึ่งเป็นตัวระดับตำนานขึ้นไปเลยนะครับทั้งหมดก็เรานะครับสามารถเลือกตั้งแต่ตำนานที่ไม่มีดาวแดงนะครับแล้วก็ตำนานที่มีดาวแดงทั้งหมดเลยนะครับที่มีอยู่นะครับยกเว้นน่าจะคางูระในตู้ล่าสุดยังไม่มีนะครับผมก็มาดูกันดีกว่าครับ โดยที่นะครับผมผมตัวที่ผมแนะนำนะครับ สำหรับใครที่อยากจะเติบโตไวนะผมก็ยกเว้นสายอวยนะถ้าอวยนี่ก็เลือกตัวไหนก็ได้นั่นแหละครับแต่ว่าถ้าเราอยากโตไวนะครับอยากมีเพชรไปสุ่มตัวละครที่เราชื่นชอบนะครับตัวละครที่เราอวยนะครับผมก็ แนะนำให้เลือกตัวละครที่เรายังไม่มีใน ไอ ดี นะครับหรือว่าตัวละครที่จำเป็นในการลงดันต่างๆเพื่อทำให้ ไอ ดี เติบโตนะแต่ก็ต้องดูตามสถานการณ์นะครับอย่างเช่นถ้าเรามาจนถึงฝันร้ายแล้วอะไรประมาณนั้นครับก็ผมก็แนะนำให้เลือกพี่กล้าหาญนะครับเพื่อที่จะทำให้เราสามารถฟาร์มฝันร้ายได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับผมในด่านหนึ่งขีดหนึ่งแปดขีดหนึ่งนะครับยังไงก็แล้วแต่ครับผมก็เอาพี่กล้าหาญมาเนี่ยถือว่าเป็นทางเลือกที่ดีมากครับแต่ว่าถ้ามีแล้วก็สามารถเลือกตัวอื่นได้นะครับผมซื้อสำหรับใครนะครับยังไม่มีบิสกิตนะครับผมนี่ตัวนี้สำคัญมากๆเพราะว่า เอาไว้ทั้งลง raid ลง dungeon พัฒนาลงหลายๆอย่างครับเพราะว่าเป็นตัว buff ที่ดีมากๆครับในเกมนี้ใครที่ยังไม่มีก็สุ่มหาเลยครับจริงๆ หรือใครที่มีลิน ซี หนึ่ง แล้วอยากเปิดเป็นลิน ซี สอง นะครับผมก็สามารถเปิดลินนะครับเพิ่มความแรงคินะครับผมก็ดีไม่แพ้กันครับถ้าผมแนะนำให้ พี พี ก็แล้วก็เอาไว้ลงหอคอยด้วยก็จะเป็นเมลคีครับตัวนี้เป็นตัวทีมสายโควิดนะครับก็คือทำ damage ต่อเนื่องซึ่งดีมากๆครับผมเอาไว้ทั้งลงหอคอยแล้วก็ลง พี พี นะครับคู่กับมาริซ่ายอนฮีไทโออะไรประมาณนี้ครับเป็นทีถือเป็นทีมที่ค่อนข้างดีครับผมว่านะประมาณนั้น ทีนี้ สำหรับใครนะครับผมที่ยังไม่มีตัวลง raid นะครับก็เนี่ยมาเลือกได้นะครับ ส่วนเซอินนี่ผมยังไม่ค่อยแนะนำนะเพราะว่าเซอินเป็นตัวละครที่แจกได้ประมาณวันที่ยี่สิบนะผมก็ login ยี่สิบวันก็จะได้เซอินมาก็ไม่จำเป็นขนาดที่เราต้องเลือกมันนะครับก็รอไปก็ได้นะไม่ต้องรีบขนาดนั้นเพราะว่ามังกรก็จะได้ตีก็กลางเกมนะครับแรกๆก็อาจจะใครที่มาเล่นใหม่ก็อาจจะเอาเอสปาด้าไปก่อนนะเพื่อทำให้ ลงดันวัวง่ายขึ้นนะครับเพราะว่า ดันวัวเนี่ยสำคัญมากสำหรับช่วงต้นเกมนะครับแล้วก็ตัวที่สำคัญนะครับเพราะว่านี้อันนี้นะครับเป็นตัวที่ ดีมากๆนะผมเอาไว้ทั้งลง raid บอสไฮด้านะครับลง dungeon พัฒนานะครับลงสงครามปราสาทนะครับผมซึ่ง ดีมากๆครับผมเพราะว่าทำได้หลายคอนเทนต์มากๆครับก็ค่อนข้างแนะนำนะตัวนี้ดีมากๆครับผมก็โดยรวมแล้วก็คือ เลือกตัวละครที่จำเป็นสำหรับเราตอนนั้นนะครับโดยที่ก็ดูก่อนนะครับว่าตัวเนี้ยมันดีไหมอะไรยังไงนะครับหรือว่าถ้าเราอวยตัวไหนก็จริงๆไม่จำเป็นต้องเล่นตาม meta ตลอดก็ได้นะครับแล้วก็อวยแล้วก็เล่นได้นะครับไม่เป็นไรนะใครที่ยังฟาร์มฝันร้ายนะครับไม่ได้นะผมก็พี่เอาพี่ก้าแล้วกันนะครับใครที่อยากลง raid นะครับทุกตัวให้ไหวนะมังกร แล้วก็ไฮด้านะครับก็เอาพี่เอ้ยเอาน้องเอาน้องน้องวิสกิตมาแล้วกันนะครับแล้วก็ใครที่อยากลงพีพีไตหอนะครับเอาเมลคีนะครับถือว่าดีมากครับผมอ่าอันนี้ก็มาคู่กันเลยครับอเนซ่านะครับผมใครที่ไม่มีเนาะแล้วแต่ว่าใครมีตัวไหนบ้างครับส่วนพี่น้องยอนฮีตัวนี้นะครับต้องมี ซี สอง จะดีครับก็ยังไม่ค่อยแนะนำครับรอเปิดเปิดไปก่อนจนกว่าจะได้ ซี หนึ่ง แล้วค่อยมาใช้หมากรุกเซนาให้ ซี สอง น่าจะดีกว่านะครับไทโอใครที่ยังไม่มี ซี สอง ก็เปิดได้ครับผมประมาณนั้นเป็นตัวแบกที่ดีมากๆครับเดี๋ยวใครมีแล้วก็ อาจจะยังไม่เอาก็ได้ครับไม่เป็นไรครับ ทีนี้ใครที่อยากลง raid นะครับผมไม่แนะนำให้เอาเซอินเนาะใครที่อยากลงวัวนะครับก็คือผู้เล่นใหม่นะผมแนะนำมากๆเลยก็คือเอาเอสปาด้ามาก่อนนะเพราะว่า มันจำเป็นในการเริ่มต้น ไอ ดี ของเรานะครับผมแล้วก็นี่ครับปัสคาวนี่ตัวดีมากๆครับแต่ว่าประมาณกว่าจะได้ใช้ก็ประมาณ late game นิดหนึ่งครับผมก็ถือว่าดีนะครับจริงๆสำหรับ late game นี่เป็นตัวที่แบกคอนเทนต์หลายๆคอนเทนต์เลยครับลีน่าครับใครยังไม่มี ซี สอง ก็เปิดได้นะครับส่วนยูชินนี่เออหรือแนะนำเลยยูชินตัวนี้เป็นตัว stun ซี ซี ที่ดีมากๆครับผมซึ่งเอาไปทำทีม stun ซี ซี หรือว่าไปคู่ตัวอื่นได้ดีหมดเลยครับผม เอาไปคู่กับคางุระตัวใหม่ก็ได้นะครับไม่แย่เลยหรือจะไปคู่กับน้องยันฮีอย่างนี้ครับเอาเป็นทีมสาย ซี ซี ก็ได้นะครับเป็นตัวที่ลง พี พี ได้ดีมากๆแล้วก็ช่วยไต่หอคอยไต่อะไรอย่างนี้ก็ดีมากๆครับผมประมาณนั้นเลยก็ประมาณนี้แหละครับตัวที่ผมแนะนำเนาะเพราะว่าตัวอื่นนี้ก็อาจจะยังไม่ได้ใช้ในช่วงต้นเกมนะครับเพราะว่าอย่าง รูดี้อย่างเงี้ยมันก็มีตัวมาแทนอย่างเช่นอีวานนะครับก็ใช้งานไปก่อนนะครับก็จริงๆมันดีพอกันเลยนะก็ ยังไม่ค่อยแนะนำให้เอารูดี้นะครับสำหรับใครที่ไม่ได้ชอบน้องนะแนะนำที่สุดก็น่าจะเป็นเอสปาด้านะครับสำหรับใครยังไม่มี ใครที่อยากฟาร์มฝันร้ายก็กล้าหานี่แหละครับอ่ะพูดซ้ำไปแล้วมาทีนี้มาดูกันบ้างนะครับว่ามันเล่นอะไรยังไงครับสำหรับหมากรุกเซนาเนาะ โดยที่หมากรุกเซนาผมมันจะมาเป็นกระดานหมากรุกนะครับ กระดานหมากรุกแบบนี้เนาะไปทั้งหมดแปดสิบช่องนะครับผมโดยที่ถ้าเราเปิดครบหกสิบช่องนะครับเราจะได้เป็นคริสตัลอัปเกรด skill สำหรับตัวพื้นหลังม่วงมานะครับผมแล้วก็เปิดครบแปดสิบครั้งหรือว่าเปิดครบทั้งกระดานนะครับเราก็จะได้หินอัปเกรด skill ที่เป็นส่องแสงมานะครับก็คือเป็น หินอัปเกรด skill สำหรับตัวละครระดับตำนานขึ้นไปนะผมก็ดีมากๆครับผมแนะนำให้เปิดให้ครบเนาะโดยที่ผมแนะนำครับใครที่มีเพชรน้อยหรืออยากจะเอาเก็บเพชรไปทำอย่างอื่นก็ เปิดประมาณ สามถึงสี่ อันต่อวันนะครับเพราะว่ารอบแรกมันใช้เงิน ห้าหมื่น ใช่ไหมครับแล้วก็รอบที่สองนะครับมันก็จะใช้เอ่อ ruby ทั้งหมดห้าสิบ ruby นะครับผมในการปลดล็อกเนาะรอบที่สามก็ใช้ ruby ทั้งหมดหนึ่งร้อยนะครับเอาจริงสามรอบเนี่ยถือว่าคุ้มสุดแล้วเพราะว่ามันใช้เงินน้อยที่สุดนะครับแต่ว่าก็อาจจะไม่ทันเนาะสำหรับใครที่เพิ่งมาเริ่มเปิดผมก็แนะนำให้ อย่างน้อยน่าจะต้องเป็นสี่อันขึ้นไปนะครับผมประมาณรอบที่สี่ก็ใช้หนึ่งร้อยห้าสิบ ruby เนาะก็เปิดประมาณนี้ครับผมก็แนะนำว่า เปิดเปิดไปเลยครับเปิดให้ครบเลยครับเพราะว่ามันได้ของดีมากๆครับนี่ดับเกมพวกนี้นะครับแล้วก็เสีย ruby ไม่เยอะด้วยนะครับผมก็ขอจบไว้กับการแนะนำเพียงเท่านี้ครับใครที่ชื่นชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับบ๊ายบาย ก็การแนะนำตัวละครก็มีเพียงแค่นี้นะครับผมว่าจริงๆถ้าใครอวยตัวไหนก็เปิดได้นะครับถ้าใครไม่มีตัวไหนก็เอาตัวนั้นแหละครับ